สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วง บุนนาค สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ นามเดิมว่าช่วง เกิดเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม พ.ศ. 2351 เป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ในสกุลบุนนาค เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในทางการเมืองการปกครองของสยาม โดยเริ่มเข้ารับราชการเป็นมหาดเล็กในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งนับว่าเป็นผู้ที่ดำรงตำแหน่งสมเด็จเจ้าพระยาเป็นคนสุดท้าย นอกจากนี้ท่านยังมีบทบาทในการอัญเชิญพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขึ้นครองสิริราชสมบัติและได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2411 ถึง พ.ศ. 2416 ด้วย นอกจากด้านการปกครองแล้ว ท่านยังมีบทบาทสำคัญในด้านของวรรณกรรม การละคร และดนตรี รวมถึงเป็นแม่กองในการก่อสร้าง บูรณะซ่อมแซม สถานที่ต่างๆมากมายเช่น พระนครคีรี พระอภินวนิเวศ คลองผดุงกรุงเกษม เป็นต้น สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ เป็นบุตรชายคนโตของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์ ดิศ บุนนาค กับท่านผู้หญิงจันทร์ ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดา 9 คน แต่มีชีวิตจนเติบใหญ่มาพร้อมกับท่านเพียง 4 คน ได้แก่ เจ้าคุณหญิงแข เจ้าคุณหญิงปุก เจ้าคุณหรุ่น และพระยามนตรีสุริยวงศ์ ชุ่ม บุนนาค การศึกษาในวัยเยาว์ของท่านนั้นคงเล่าเรียนที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร เนื่องจากการเล่าเรียนของผู้ดีสมัยก่อนนั้นมักจะเรียนกันที่วัด เมื่อเติบใหญ่จึงเล่าเรียนวิชาที่บ้านจากบุคคลในตระกูลของท่านเอง โดยสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์บิดาของท่านนั้น ดำรงตำแหน่งเป็นพระยาพระคลังเสนาบดี ว่าการต่างประเทศ และได้ว่าการปกครองหัวเมืองชายทะเลฝ่ายตะวันออก ดังนั้นท่านจึงได้ศึกษาราชการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศและการปกครองจากบิดาของท่านเอง ท่านสมรสกับท่านผู้หญิงกลิ่น มีบุตรธิดา 4 คน เป็นบุตรชาย 1 คน ได้แก่เจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ วร บุนนาค สมุหพระกลาโหม ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นบิดาของเจ้าคุณพระประยุรวงศ์และเจ้าจอมมารดาโหมด เจ้าจอมมารดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ส่วนธิดาอีก3คนได้แก่ คุณหญิงกลาง คุณหญิงเล็ก และคุณหญิงปิ๋ว ภายหลังการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงเทเวศวัชรินทร์ ได้เสนอสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์กรมขุนพินิตประชานาถ พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขึ้นครองสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 5 แห่งราชวงศ์จักรี ซึ่งที่ประชุมนั้นมีความเห็นพ้องเป็นเอกฉันท์ แต่เนื่องจากพระองค์ยังทรงพระเยาว์ ดังนั้นเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์จึงได้รับเลือกจากที่ประชุมเสนาบดีและพระบรมวงศานุวงศ์ให้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ผู้มีอำนาจสิทธิขาดในราชการแผ่นดินทั่วราชอาณาจักร ระหว่างพ.ศ. 2411 ถึงพ.ศ. 2416 หลังจากที่ท่านพ้นจากการเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์แล้ว ก็ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้เป็นสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ โดยมีอำนาจบรมอิสริยยศบรรดาศักดิ์ 30,000 ไร่ ยิ่งกว่าจตุสดมมนตรี3เท่า ดำรงตรามหาสุริยมณฑล ได้บังคับบัญชาสิทธิขาดราชการแผ่นดิน ในกรุง นอกกรุง ทั่วพระราชอาณาจักร และนับเป็นบุคคลที่ดำรงบรรดาศักดิ์ระดับสมเด็จเจ้าพระยาเป็นองค์สุดท้ายของประวัติศาสตร์สยาม หลังจากพ้นหน้าที่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ท่านก็ชอบออกไปตรวจราชการตามหัวเมืองต่างๆ และพำนักอยู่ที่ราชบุรีเป็นส่วนใหญ่ นับเป็นเวลา 9 ปี ในวันที่ 19 มกราคม 2425 ท่านถึงแก่พิราลัยด้วยโรคลมชักขณะที่กำลังเดินทางกลับจากราชบุรี รวมสิริอายุได้ 74 ปี 27 วัน ภายหลังการถึงแก่การพิราลัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงรดน้ำศพพระราชทาน พร้อมทั้งพระราชทานโกศกุดันน้อย ประกอบรองใน ตั้งบนแว่นฟ้า พร้อมทั้งโปรดเกล้าให้พระบรมวงศานุวงศ์ไว้ทุกข์เป็นระยะเวลา 7 วัน นอกจากนี้ในวันชักศพเข้าเมรุ ณ วัดบุปผารามวรวิหารนั้น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้เจ้าหมื่นไวยวรนาถยศในขณะนั้น จัดทหารจำนวน 100 คนไปแห่ศพ พร้อมทั้งพระราชทานเปลี่ยนโกศประกอบรองในเป็นโกศกุดั่นใหญ่ เพื่อเป็นเกียรติยศและเสด็จพระราชทานเพลิงศพ